ถึงหรือเปล่า140เนี่ย
กราบสวัสดีคนที่เข้ามาดูช่องผู้บ่าวล้อลอยทุกคนด้วยนะครับผมน้องผู้บ่าวล้อลอยครับวันนี้จะตามผู้บ่าวล้อลอยไปทำคลิปครับที่ว่ามันลงคลิปช้ามันจะเล่นแต่เกมครับ นี่ครับดูครับ
อะไรทุกวันนี้แม่งเปิดคลิปเองกันเลยเรือ27นี้ลองไปวิ่งดูตอนนี้ใส่หัวฉีดแล้วนะทุกคนเป็นหัวฉีดรหัส J นะเป็นของคลิก125นะผมรหัส
ใช่
J นี่คือวิ่งได้หรือไม่ได้อันนี้เรายังไม่รู้เนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ลองผมไม่เคยไล่รถมาก่อนนะทุกคนเคยทำ
ใช่
M แค่รอบเดียวนะ
ใช่
หรือทำเองอะทำรอบเดียวทุกคนก็อันนี้คนดูอยากให้ใส่ใช่ไหมจับใส่อย่างเดียวทุกคนแรงไม่แรงไม่รู้เดี๋ยวเอาไปลองกันเพราะว่าเดี๋ยวแป๊บนึง มีคนไม่เชื่ออ่ะช่างให้ดูอีกรอบนึง
ช่างดิจิตอล
โอ้รวมหมวกนี่มัน72เลยนะเนี่ยรวมหมวกเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองวางหมวกดิ อ่ะลองชั่งใหม่นะ69ถือหมวกหุ้ย ถือหมวก
หมวก2 โล
โห อาตีไป71อ่ะเป็นไง71โลประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวจะไอแบ็กมึงลอง อันนี้คือตัวขับผมอ่ะ ลองถือหมวกดิ เท่าไหร่
54
54ถ้างั้นเดี๋ยวมึงเอาให้มึงเอาไปขับทางแม่งเละโคตรว่ะเนี่ยทุกคนดูแม่งทางไปบ้านผมอ่ะโอ้ ทำทางใหม่ทุกคนมันต้องทำหมวกกองจริงๆแล้วแหละ โอ้โคตรเละอันนี้แบบพื้นแม่งเละมากอ่ะ แล้วกี่วันเสร็จไม่รู้นี่ ดูดิ แม่งกระเด็นเข้าเรือนหมดแล้วมั้งนี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรื้อทำใหม่ <laughs> โอเคทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ถนนเลี่ยงเลยแล้วกันทุกคน เดี๋ยวขอไปเติมลมเติมมันก่อนแม่งจะหมดแล้วนี่ จะวิ่งได้อะไรไม่รู้ทุกคน ไง เสียง ไปก็ตอนนี้น่าจะเป็นเวลา6 โมงกว่าใช่ไหมแบ็ค <laughs> ไม่เคยเอามาวิ่งตอนกลางคืนอย่างนี้เลยนะถ้าแบบว่าเราไม่แบบว่ามาขี่รถเล่นนะก็ถือซะว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วกันทุกคน เอาเฮ้ย ได้อยู่ ก็เดี๋ยวจะลอง เปิด GPS นะครับผมเอ้ยอย่าเพิ่งเปิด GPS เลย ดู เดี๋ยวดูหน้าไมค์ก่อนว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ทุกคน เอาซัดดูนะครับผม ไม่รู้จะวิ่งได้หรือเปล่านะแต่ผมลองสวนคันเร่งขึ้นมันเป็นวอดๆไงไม่รู้ว่ะ ลองดูลองดู รถเยอะโคตร อันนี้มันเป็นเวลาเร่งด่วนนะ 4-5 โมง6 โมง ที่จริงถ้าเป็น GoPro แบบ5 6 7 8 9เนี่ยมันสว่างนะทุกคนไฟอย่างนี้แบบในกล้องนั้นจะสว่างเลยผมใช้ฟรีอยู่อะ ยังไม่ได้อัพเลย จะลงแล้วจะลงแล้ว มันจะ140บวกวะเนี่ย ไป โอ้กำลังไม่มีเลยเฮ้ย ไป ถึงหรือเปล่า140เนี่ย ตัด โอ้ลมแรงโคตร130แล้ว140ตัด อันนี้มันมีรถอยู่ข้างหน้าด้วยทุกคน มันหาจังหวะแบบโล่งจริงๆไม่ได้เลยนะ14 28นี่ตัดที่140นะรถผมอ่ะ โอ้ เดี๋ยวไปยูเทิร์นอีกรอบนึงทุกคน ไม่แนะนำให้ทำตามนะอันตรายนะครับผมแล้วก็ ผมไม่ได้แบบว่าแข่งกับใครนะก็คือเอารถออกมาไล่ขี่คนเดียวนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ อย่าลืมใส่รองเท้าผ้าใบถ้าให้ดีก็มีถุงมือนะครับผมหมวกกันน็อก ตัดว่ะ14 28ตัดว่ะ โอ้รถเยอะโพดว่ะอันตรายมากทุกคน อย่าไปหาหมอบด้วย แว้นในสนามเท่านั้นทุกคน อันนี้แค่เอารถออกมาลองเล่น test ขำๆนะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวเราจะลองวิ่งอีกรอบนึง ไอ้ ไป ไป ลมแรงโคตร โอ้ จะ104ไม่ไหวทุกคนรถมันเยอะมากอ่ะที่จริงมันยาวไปตรงนู้นเลยทุกคนก็สายมองสารคามก็จะรู้ดีนะผมเส้นนี้นะนี่แหละทุกคนได้ที่120เอ้ยได้ที่140ตัดนะครับผมสเตอร์14 28นะ ขี้เกียจซื้อสเตอร์แบบขึ้นหน้าเป็น15 ฟันได้ไหม เดี๋ยวลองดูทุกคน ก็เรือน27หัวฉีด เจนะครับผมได้ประมาณนี้ตรงรถอาจจะจอดให้ดูแล้วกันนะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ ตัดเสย เดี๋ยวขอจอก่อน ก็ได้ที่140หน้าไม้ตัดนะครับผมแคมเรือน27แล้วก็มีหัวฉีดตัว J นะครับผมตามที่คนดูได้แนะนำผมมาก็เดี๋ยวลองไปลงสเตอร์แล้วลองมาขี่ดูนะครับผมก็เนี่ยแหละทุกคนสเตอร์เล็กๆเป็นไง ข้างหน้าผมตัดโช้คหน้าออก 1.5 นะครับผมไม่โหลดเพิ่มนะข้างหลังเป็นโช้ค320นะครับผมเป็นโช้คแก๊สซี่ใครอยากลองก็ลองดูนะผมก็คนอื่นอาจจะไล่ได้แรงกว่านี้นะผมอันนี้คือผมไม่เคยไล่รถมาก่อนทุกคนผมไม่เคยแบบว่าจับใส่แล้วก็ไล่อย่างนั้นอย่างนี้คือผมไม่เคยเลยทุกคนก็มีแต่เอ็มนะครับผมที่ผมแบบจับทำแล้วก็ยกล้อคือรถแรงไม่แรงคือผมไม่เกี่ยงไงคือผมไม่สนใจว่าความเร็วมันจะเพิ่มไหมนะสำหรับผมนะอันนี้คือสำหรับผมนะที่ผมทำพวกทำลูกทำแบบให้มันมีแรงบิดเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันจะยกล้อได้ความเร็วที่เยอะกว่าเดิมทุกคนผมสนแค่นั้นนะผมก็ถ้าไม่ถูกใจใครก็อันนี้ก็ขออภัยนะผมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมอย่าลืมนะครับผมก็อย่าลืมนะผมฝากช่องสำรองผมไว้ด้วยป๊อกกี้โคโนฮะนะผมก็เดี๋ยวจัดให้นะผมลูกเดิมหัวนูนนะครับผมไล่ E85 เดี๋ยวลองทำดูนะผมพังก็พังไปเลยนะผมพังก็ไม่ซ่อมก็ซื้อใหม่อ่ะผมไม่สนใจนะครับผมก็สำหรับคนที่คอมเมนต์มานะผมว่าเฮ้ยทำรถดีๆอย่างงี้คือผมไม่สนใจนะผมก็อันนี้เป็นรถผมผมจะทำไงก็ได้เป็นไง <laughs> ไม่ได้กวนตีนอันนี้สาระทุกคนก็ขอบคุณที่ติดตามกันเข้ามานะผมก็เดี๋ยวจะลงคลิปบ่อยกว่านี้พยายามนะผมจะพยายามนะผมลงคลิปบ่อยกว่านี้ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าผม ไปละ กลับบ้าน มิโอเอ้ยสตาร์ทมิโอดิ ไปละทุกคน